สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องพระกิ่งทำน้ำมนต์ได้กับอาจารย์สุรพลสารไม้สัก อาจารย์ครับพระกิ่งทำไมถึงเชื่อว่าทำน้ำมนต์ได้
ครับ ก็สมัยก่อนตั้งแต่ร.4 ร.5ทำ สร้างพระกิ่งเนี่ยขึ้นมาเพื่อรักษาโรค เมื่อก่อนมีการละโรคใช่ไหมมีหลายโรค ทีนี้ก็ ความเชื่อว่าพระกิ่งเนี่ยพอทำแล้วเนี่ย น้ำพระพุทธมนต์นั้นจะศักดิ์สิทธิ์
เอาพระกิ่งเนี่ยไปแช่ในน้ำเชิญ
ในน้ำเลยใส่ในขันน้ำมนต์เลย ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
อธิษฐานจิตเลยจุดธูป บอกจะไปรักษาอะไรคุณเป็นอะไร รักษาได้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า รุ่นแรกๆสมเด็จพระจารย์โตพร้อมทั้งพญาปวเรศเนี่ยปลุกเสก เพราะฉะนั้นท่านปลุกเสก บทรักษาโรคอ่ะ สักกตวาเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้น พระของท่าน ถ้าทันยุคท่านนะ มันจะรักษาโรคได้ทั้งหมดอย่างของผมนี่จะทันยุคหมด
ใช้แช่น้ำมนต์รักษาโรคได้
ใช่ใช่ รักษาโรคได้เพราะนั้นเอาอย่างเนี้ยอย่างที่ อย่างเนี้ยค่อนข้างเยอะ อย่างนี้ค่อนข้างน้อย
ครับ
ก้อนเงินนะ
ครับ
ก้อนทองนี่รู้สึกจะเยอะ
ครับ
ก้อนเงินน้อยท่านสร้างน้อยก้อนนาคยิ่งน้อยใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้น ใครมีบุญวาสนา เจอแบบไหนก็เก็บ
อาจารย์เคยใช้ไหมพระกิ่ง ใช้ทำน้ำมนต์ไหม
ใช่ครับ คือปกติผมก็ใช้ทำน้ำอยู่แล้ว
ใช้ตอนไหนมั้ง
ใช้ตอนไปตั้งศาลมั่งไป ใครเป็นอะไรเราก็ใช้เนี่ย
ครับ
แล้วก็พรมแล้วกิน เวลาทำเราต้องใช้น้ำสะอาดทำ
ครับ
มันกินเข้าไปด้วย
ครับ
มันก็รักษาได้
อาจารย์บทสวดทำน้ำมนต์ย่อๆที่อาจารย์ใช้อยู่
ได้ส่วนหนึ่ง ก็ผมก็ใช้ ธาตุทั้งสี่ท่านน้ำมะพะทะ
ครับ
พอแล้ว
ครับ
ธาตุทั้งสี่คนเรามีธาตุอยู่สี่อย่าง
นามะพะทะดินน้ำไฟลม
นะที่น้ำลมไฟ
ครับ
เท่านั้นแหละ
อาจารย์นี้ของอาจารย์ที่จะมาโชว์นี่เป็นพระกิ่งอะไร
กิ่งปวเรศของวัดบวร
ครับรุ่น
รุ่นตั้งแต่ปี2ของร.4
ครับ
กับร.5
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของร.4
ครับ
รุ่นมหาบารมีมหาเศรษฐี
ครับ
สมบูรณ์พูนสุข
ครับ
แล้วก็มหาบารมี
ครับ
เนี่ย ตามเนี่ย
เขาบอกว่าพระกิ่งวัดบวรมีสร้างไม่เยอะอันนี้จริงไหม
อย่าไปเชื่อไม่จริง
ครับ
สร้างครั้งละน้อยจริงจะสร้างหลายครั้งมากไม่ใช่สร้างครั้งเดียวแล้วก็เลิกจบไม่ใช่
ครับ
เพราะว่าท่านสร้างกระทั่ง ลูกหลานไปเมืองนอกท่านก็สร้างนะไม่ใช่องค์ใหญ่นะองค์เล็กก็มี
ครับ
ท่านสร้างลูกหลานไปพกติดตัวไปเรียนต่างประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าสร้างน้อยเนี่ยมัน ผมว่า พวกนี้มันเหมือนอย่างกับ เป็นตรรกะที่ว่า มันต้องสร้างน้อยมันถึงแพง
ครับ
แต่จริงๆท่านสร้างเยอะไม่ใช่น้อยนะ
สร้างเยอะสร้างไว้หลายวาระ
หลายวาระเพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกมาเห็นเพราะว่ามันอยู่ในวัง
ครับ
นะแล้วทีนี้คนที่ มีบุญวาสนาเนี่ย ก็ ในวังเขาเมตตา สำหรับคนที่มีวาสนา
ครับ
ใช่ไหมก็ได้มาครอบครอง
ครับ
แต่จริงๆแล้ว ค่อนข้างยากค่อนข้างหายาก
ครับ
เพราะเนื่องจากว่า เมื่อก่อนนี้ทุกคนมีก็หวงแหนหมดอ่ะ
ครับอาจารย์ได้มาจากไหน
บอกว่าได้มาจากวังใหญ่แต่เขาไม่ให้บอกว่าวังอะไร
ครับ ได้มาหลายวาระ
หลายวันละ
องค์หนึ่งได้มาแพงไหม
หลายเที่ยว เอาองค์ก็แพงดิไม่ถูกอ่ะแพง
องค์หลักหมื่น
มันไม่ใช่หมื่นอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่หลักหมื่นหรอ
เป็นแสน
องค์เป็นแสน
เป็นแสนก็มีเป็นหมื่นก็มี
ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้เราก็โอ้ หลายตังค์
หลายตังค์
หลายตังค์พูดได้ว่าหลายตังค์นิดนะ
ครับ
เพราะว่าสร้างน้อย
ครับ
ว่านี่น้อยแล้วนะนี่น้อยกว่า
นี่เนื้อหน้า
ก้นหน้าก้นหน้า
ก้นหน้า
ก้นหน้า
อาจารย์พระกิ่งนี่เขาใส่เนื้ออะไรบ้าง เนื้อนวะ
มัน ก้นนวะน่ะมันมีอยู่9อย่างเงินทองหน้าตะกั่วสังกะสีดีบุกอะไรพวกเนี้ย
ประหลอด
ประหลอด
ครับ
แต่นี่ผ้าชุดนี้เนื้อสวยมากเนื้อกับดำดำเมี่ยมนะ
ครับ นี่ดำโดยเนื้อของมันเองโดยเนื้อขององค์พระเอง
เนื้อมันเองใช่ใช่
อาจารย์เสน่ห์ของพระกิ่งนี่อยู่ตรงไหน
เสน่ห์ของพระเก่งนี้ก็คืออยู่ที่ว่า รักษาโรคได้แล้วก็
ครับ
เป็นพระที่หายาก
ครับ
ใครจะอยากได้
ครับ
ไปบูชาแต่อยู่ที่วาสนาคนน่ะ
ครับ
มันจะได้ไม่ได้ เพราะว่าท่านสร้างก็จริงๆก็จะถือว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะน้อยไหมก็ไม่น้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เขียนตำราหรือคนที่บอกเนี่ยมันเกิดทันไหม
ครับ
มากำหนดเขาว่าน้อยอย่างเงี้ย
ครับ
เขาสร้างตั้งกี่วาระรู้ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเมื่อเรายังไม่เกิดแล้วเราจะรู้ได้ไงก็สร้างน้อยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ทีนี้ถ้าน้อยจริงๆอ่ะนะอย่างที่เขาว่าสร้างที่20-30 องค์ มันไม่ใช่อ่ะพี่ลองคิดดูเด็กสร้างทำไมทีเดียว แค่20-30 องค์ ต่อเที่ยวนะ
ครับ
ใช่ไหม จะสร้างมันทำไมเสียเวลาทั้งปลุกเสกเสียเวลา
ทำประกอบพิธีอะไร
นั่นแหละ
สร้างมัน30 องค์
มันสร้างมาทำไม
อ๋อสร้างให้ <coughs> สร้างอาจารย์เล่นคนเดียว
ไม่ใช่ไม่ได้ผม
มันมีเขาบอกไงว่าสร้างไว้เล่นคนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ คือเขาสร้างให้ลูกหลานเท่านั้นแหละแต่เพียงแต่ว่า
อาจารย์เคยไปเจอพระที่มีลักษณะเดียวกับของอาจารย์เนี่ยพระกิ่งเนี่ยในรังอื่นๆไหม คนอื่นมีเหมือนอาจารย์ไหม
มันมีครับแต่คนละเนื้อ
คนละเนื้อ
คนละเนื้อคนละเนื้อเขาก็มี
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีนะมีคนละเนื้อ
ครับ
ของเขามีทั้งเนื้อมันเทศมีทั้ง เนื้ออะไรสิทธิศักดิ์สิทธิเดชอะไรเงี้ย
ครับ
มี แต่ของผมที่ได้มาก็มันก็ได้มาตามเนี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้มากกว่านี้มันก็
อาจารย์พระกิ่งนี้มีน้อยที่สุดในจำนวนที่พระที่สะสมเก็บไว้
ใช่ครับน้อย
มีแค่นี้เหรอ
ครับแค่นี้ก็โอ้โหแค่นี้ก็หมดแล้ว
แค่นี้ใช้ปัจจัยไปเยอะ
แค่นี้ก็โอ้โหขี้แตกขี้แตนแล้ว <laughs> แล้วจะโอ้โหจะเอาเยอะ
มันถ้าเจอเซียนสายพระกิ่งมันก็สวดเหมือนเดิม
ก็ปล่อยเขาก็ผมไม่ว่าอะไรเงี้ย
ไม่เคยว่า
ไม่ใช่ ใครจะทางใครทางมัน
ครับ
ใช่ไหม คือเราชอบเราจับแล้วมันมีพลังเราก็ชอบหมดอ่ะใครจะ
อาจารย์ทำไมอาจารย์ทำไมอาจารย์เล่นพระหลายหน้าอาจารย์ เกจิก็เล่นพระกูก็เล่นพระกิ่งก็เล่นพระเหรียญก็เล่นเหรียญใหม่ใหม่ที่ทันอาจารย์ไปสมัยรุ่นนี้ก็เล่น
ทันถ้าทันนั้นเอาแต่ถ้ารุ่นหลังๆนี้ไม่เอาแล้ว รุ่นหลังๆนี้ตั้งแต่ปี17มานี่ไม่อยากได้หรอก
ไม่อยากได้
ไม่อยากได้เพราะอะไรเพราะ บางเหรียญน่ะ พอเราไปที่ว่าแล้วจับแล้ว ไม่มีอะไรเลย
ครับ
เราก็ไม่เอา
ครับ
ไปหลายวัดเจอปลุกเสกที่พิธีใหญ่เลยนะ
ครับ
100 108เราไปถึง ไม่มีอะไรเลยเราก็ไม่เอา
ครับ อาจารย์ความเชื่อพระกิ่งรักษาโรคได้เนี่ย ทุกวันนี้คนเขาไม่เชื่อแล้วเนี่ยเขาเอาไปแขวนคอแทน
เอาก็
อาจารย์ก็มาแขวนคอแทนเนี่ยเอาถอดมานิมนต์มาแช่น้ำมนต์มากกว่า
มัน คือ <laughs> ก็
อันเนี้ย
ไออันที่
ดันมาแขวนคอแทนเนี่ยเขาให้มาแช่น้ำมนต์เนี่ย
อันที่แช่น้ำมนต์อ่ะอีกอันหนึ่ง
ครับ
เราใช้ประจำแต่อันนี้เป็นรถแขวนติดตัวห่มคลุม <laughs> เข้าใจ
เอาไว้ใช้เอง พุทธคุณพระกิ่งถ้าไม่แช่น้ำมนต์แล้วเนี่ย มันเด่นด้านไหน
ครอบจักรวาลเลยเพราะว่า สมเด็จโต ถ้าเราค่อยสมเด็จโต ท่าน เราเชื่อในสมเด็จโตนะ
ครับ
มันก็ต้องมีพระคุณเหมือน
สมเด็จโต
สมเด็จโตเพราะสมเด็จโตปลุกเสกพร้อมกับพญาปาวเรศ ถ้ารุ่นทันนะ ถ้ารุ่นไม่ทันนี่เหลือพญาปาวเรศนะ ถ้ารุ่นตั้งแต่24116แล้วไม่ทันแล้ว2434 2424 2436นี้ไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ คือไม่ทันสมเด็จโต
ครับแต่
แต่
พญาปวเรศเสกคนเดียว
ทัน ทันไปเสร็จคนเดียวแต่ถ้าก่อนหน้าโน้นตั้งแต่0 3 9 3 9 3 3 3 9 หรือ 9 3 เนี่ย
อาจารย์ในตลาดจะมีขายไหม
มันน่าจะมีนะ ก็เห็นมีคนโพสต์ว่าเขามีแต่ไม่รู้เขาขายหรือไม่ขายก็ไม่รู้นะเขาก็โชว์กันเยอะ
ครับ ครับ
นะถ้าสมมติน้อยนะ ถ้าอย่างที่เขาบอกสร้างน้อยเนี่ยคนโชว์กันเยอะแยะ
ครับ
<laughs> มาจากไหนอะ
ครับ
ปลอมอาจจะมีแต่ว่า
ปลอมอาจจะมี
ปลอมอาจจะมีแต่ทีนี้ว่า ถ้าของแท้เราเคยเห็นของแท้เนี่ยเหมือนอย่างเนี้ย
ถ้าเราเคยเห็นแท้
เนื้อหามวลสารเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วที่หล่อปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่ได้อย่างนี้
ครับ
รับรองว่าหล่อยังไงก็ไม่ได้อย่างนี้เพราะสูตรโบราณเขาสูตรอะไรเราไม่รู้
ครับ
ใช่ไหม แต่ท่านดูเด็ส่องดูเนี่ยเอากล้องส่องดู
ผมไม่ส่องอาจารย์
มัน เนื้อมันจะไม่เหมือนชาวบ้านก็
ครับ
มันจะมันจะวาว แล้วมันจะสวย ดำมันจับดำเอง
ครับ อาจารย์ตัวหนังสือนี้มีคำว่าร5แล้วปอเล่เลยเหรอ
ใช่ ถ้าห่มคลุมมันถึงจะมี พิมพ์ห่มคลุมนะ ห่มคลุมเขามีเนื้อที่ให้เขียนไง
ครับ
เนี่ยปร5ปวเลขนี่สร้างตั้งสมัยร5
ครับ อืม
อันนี้จีวรดอก
เอา
จีวรเป็นดอก แล้วหมดทอง หน้าผากเป็นหมดทอง
อ๋อในชีวิตชวนดอกสร้างยากแกะยาก
มันต้องมันมาค่อยๆทำ จีวรที่เป็นดอก
ฉัน ถ้ามีคนบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา
อาจารย์ไม่ได้เดือดร้อนไอ้คนที่บอกไม่ใช่ดันเดือดร้อนแทนอาจารย์
ก็ขอบคุณครับไม่ต้องเดือดร้อนแทนผมหรอกเพราะว่า
อ่ะ
ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรที่จะต้อง ไปขาย เพราะฉะนั้นมันมาห่วงผม
ครับ
นะมันจะแท้เก มันก็อยู่กับผม ถูกไหม
ครับ
ในเมื่อ มันจะขายคุณจะบอกยังไงก็แล้วแต่คุณนะคุณจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่คุณ
ครับ
เราจะไปว่าเขาทำไมเพราะเราถือว่าพวกนี้
ครับ
เกิดไม่ทันทั้งนั้น ใครจะเกิดทัน
ครับ
ในเมื่อเกิดไม่ทันมาเที่ยวบอกชาวบ้านก็ไม่ใช่ แล้วมึงรู้ได้ไงของแท้มันทำยังไงทำอะไรใช่ป่ะ
ครับ
เพราะนั้นอย่าไปถือพวกนี้เลยเพราะถือว่าพวกนี้มัน ไอ้พวกที่เขาเรียกอะไรอ่ะ จิตไม่ว่าง
ครับ
เที่ยวว่าชาวบ้านเขา ทั้งที่มึงก็ไม่เกิดไม่ทันว่าเขาทำหรือเปล่า
ครับ
แล้วมึงก็
อาจารย์ซื้อมาแพงๆทางนั้นที่นี่ หลักหมื่น
ทั้งหลักหมื่นหลักแสน
หลักแสนก็มี
ก็บอกหลายตังค์กันหมดหลายตังค์
หมดหลายตังค์
ถ้ามันไม่ดีจริงผม จะหมดไปกับพวกนี้ทำไม
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้น มันได้จากความเชื่อของใครอ่ะ จริงป่ะ
คนจะซื้อของด้วยความเชื่อมันต้องเชื่อของคนนั้น
ใช่
เงินของเขา เงินของอาจารย์
ใช่ใช่
ผมห่วงอาจารย์จังเลย
มันต้องห่วงผม
เนี่ยนี่ผมห่วงครอบครัวอาจารย์จังห่วงลูกหลานอาจารย์เลยจะเป็นภาระ
ขอบ คุณหลาย
อาจารย์ผมห่วงอาจารย์ไม่ได้หรอ
ๆไม่ขอบคุณห่วงได้ครับแต่ขอบคุณไม่ต้องห่วง เพราะว่าครอบครัวผมมีกิน ไม่ใช้
อ่า
อย่างสบายสบาย ลูกผมขี่เบนซ์ขี่บีเอ็ม
อ่า
ทั้งนั้น แต่ละคนมีรถขับส่วนตัว
อ่า
มีกิจการเพราะนั้นมันมาห่วงลูกหลานผมหรอกครับเขาไม่ได้มาหวัง พระ มาหากินกับพระ
ครับอาจารย์มีรถเยอะมีพระอย่างนี้เนี่ยเคยวางแผงขายไหม
ไม่เคยผมเคยขายวางแผงที่ไหนล่ะ
ครับ
ไม่เคยถ้าใครเคยเห็นผมไปวางแผงที่ไหน ถ่ายรูปมาเลยว่าผมวางแผงเนี่ยนะ
ครับ
ผมขายพระมาเลย
ครับ
แล้วประจานผมได้เลย
ครับ
ประจานได้เลยว่า ไอ้คนนี้มันตอแหล
อาจารย์มีพระเยอะๆงี้ทำไมไม่เปิดแผงซะเลย
เฮ้ยแมวก็ผมไม่ได้ขายพระกิน
ครับ
ก็ผมบอกแล้วผมไม่ได้ขายพระกินผมเพื่อกินให้คุณรู้ว่าไอ้รุ่นเก่าๆมันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
คุณจะดูก็ดูมันก็เหมือนทุกวันนี้ที่ผม ลงในโซเชียลให้ดูว่า พระที่ประกวดมาเนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
มันเป็นอย่างนี้นะมันได้ที่หนึ่งคืออย่างนี้นะคุณจะดูก็ดูไม่ดูก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าเอาคุณดูเนี่ย ในเฟซบุ๊กกับผมจะลงทุกวันวันละ5 องค์5องค์
ห้าองค์ครับ
ให้ดู ผมเพียงจะลงให้ดู ใครจะดูก็ดูไม่ดูก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
เพราะเราถือว่าเรา ให้เป็นวิทยาทาน
ครับ
คุณจะเชื่อก็ดูไม่เชื่อก็อย่าดู
ที่มาอัด YouTube นี่ก็มาเป็นวิทยาทานเพื่อให้คนเพื่อให้เป็นข้อคิดข้อเปรียบเทียบว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ของที่คุณมีอยู่กับของผมต่างกันตรงไหน
ใช่
แล้วถ้ามีคนด่าอาจารย์ว่าอาจารย์โสพลเล่นของเก๊
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าแต่พออาจารย์บอกของคนอื่นแท้แต่ไม่ทันนี่เขาว่าอะไรทำไมเขาถึงว่าอาจารย์
ไม่ได้ว่า เขาไม่ได้ว่าผม
อ่า
คือเหตุที่เขาว่า หลวงปู่ไม่ได้สร้างเนี่ยผมอะมาออกมาต่อต้านเพื่อ หลวงปู่ไม่ใช่ตัวผมนะเขาไม่ได้บอกว่าผมได้พระเก
อ่า ครับ
เขาบอกว่าปู่ไม่ได้สร้างอุปโลก
อ่า
สรุปแล้วใครอุปโลกกันแน่ใช่ไหม
ครับ
อ้าว
จริงๆแต่ก่อนนู้น ถ้าผู้สร้างทำโบชัวไว้หน่อยนะจบเลยนะ ถ้าคนสร้างมันเขียนบันทึกทำโบชัวไว้หน่อยนะจบเลยนะ
ไม่ต้องหรอกคือ
นะ
เหมือนอย่างกับคนแถวบ้านน่ะ ตั้งแต่ ระยองชลบุรี จันทบุรีตราดพวกนี้นะ เขามีพระของหลวงปู่ทิม ทั้งนั้นน่ะ กลับไปสายห้างที่ก็บอกว่าพระ2,000
ครับ
องค์ไม่มีใครสักมีสักองค์ ทุกจังหวัดที่
ที่เล่นพระ อืม
เพราะฉะนั้น ก็คิดเอากันแล้วกันว่าความจริงมันคือความจริงยังไง ความจริงคือความจริงเหมือนอย่าง ที่เมืองกาญ
ครับ
ความจริงก็คือความจริงที่เมืองกาญ
ครับ อาจารย์ นอกจากพระกิ่งรักษาโรคแล้วมีคาถาป้องกันโรคไหม การสวดมนต์การอะไรเนี่ยจะทำให้
ก็อยู่ที่เจ้าของพระนั่นแหละ
ครับ
คือถ้าไม่ได้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมแล้วพระอะไรมันก็
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้หรอก มันจะต้องสวดมนต์เป็นใช่ไหม
ครับ
อย่างน้อยคุณนะโมตัสสะก็ต้องได้
ครับ
นะโมตัสสะยังไม่ได้เลย แล้วจะไปอะไรได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คนก็จะตำนานมีคนก็เอามาดูมาสวดจะไปยากอะไร
ครับ
เริ่มบทตั้งแต่โยจักกุมาไปเลยก็จบ
ครับ
ใช่ไหม คือไอ้ของอย่างนี้นะ มัน เขาจะคาถาใช้เฉพาะตัว
ครับ
บางทีเนี่ยบอกไปคุณก็ใช้ไม่ได้เพราะจิตคุณเนี่ยมัน
ครับ ไม่ถึง
ไม่ถึงคนละแบบ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยทำไม เราสวดปุ๊บเราจับได้ทำไมเขาสวดแล้วยังจับไม่ได้
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ดีใจนะมีคนโทรมา
ทำไม
เขาเริ่มมีความรู้สึกอย่างที่ผมว่า
ว่า
ถ้าคุณนั่งสงบแล้วคุณต้องไม่คิดอะไรทั้งหมดนะ
ครับ
จิตคุณต้องไม่ค้าขายคุณต้องไม่มีลูกน้องคุณต้องไม่ ครอบครัวต้องดี เพราะถ้าคุณนั่งปุ๊บใจคุณไปที่อื่นเนี่ยนะ อีก10 ปีคุณก็ไม่ได้
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
คือถ้าใจคุณสงบใจคุณนิ่งเนี่ย ไม่ถึง15 นาทีมันก็ได้แล้ว
ครับ
อ้าวอาจารย์เก่งๆสมัยก่อนใช่ไหมปลุกเสกแค่9 นาทีเองเนี่ย9 นาทีเองนะไม่ต้องเยอะนะ
อาจารย์เคยเห็นหลวงปู่ทิมนั่งปลุกเสกไหม
ไม่เคย ก็ผมไปทีไรก็นั่ง
ไม่เคยสักครั้งเลย
ไม่เคยก็ท่านปลุกเสกกลางคืน
ครับ
แล้วก็ปลุกเสกทั้งพรรษาเราไปเห็นที่ไหนอะ
ครับ
แล้วบอกไม่เคยถ้าเคยเห็นก็โกหกแล้วไม่เคย เพราะว่าไปทีไรก็เจอท่านนั่ง ไม่รู้ไม่ชี้อย่างเดียว เราก็ แปลก
อาจารย์พุทธคุณที่พระกิ่งรักษาโรคเนี่ย มันขลังด้วยตัวพระหรือขลังด้วยคนอธิษฐานจิต
ทั้งอธิษฐานจิตและขังด้วยตัวพระ ขังด้วยอาจารย์ที่ปลุกเสกสององค์
ครับ
สมเด็จโตพร้อมทั้งพระยาปาวเรศ
ครับ
เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสุดยอดพระกิ่งในประเทศไทยนะ
ครับ
ผมจะบอกให้ที่รักษาโรคได้
ครับ
ที่คุ้มครองตัวและปลอดบ้านปลอดภัยทุกอย่าง
ครับ
เพียงแต่ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อตรงนี้เอง
ครับ
นะแต่ถ้าคนโบราณรู้ว่า ถ้าคนน่ะรู้ว่าพิธีของเขาเป็นยังไง ใครเป็นคนปลุกเสก แล้วมันก็จะอยากได้ ผมจะบอกให้ มันไม่ใช่ง่ายเลย
ครับ
เพราะพิธีวังหลวง แล้วพวกนี้นะ เขาเรียกอะไร พวกชาววังอะที่ทำ
ครับ
เขาเรียกช่างสิบหมู่
ครับ
เป็นคนแกะพิมพ์แกะเลยนะ เป็นพวกช่างวังหน้าวังหลังเนี่ย ที่เมื่อก่อนนี้ เป็นช่างวังว่างั้นเนี่ย ไม่งั้นพระจะไม่ออกมาสวยขนาดนี้
อาจารย์พระกิ่งยุคปัจจุบันนี้รักษาโรคได้ไหม
ถ้าทำปัจจุบันนี้นั้นไม่น่าจะได้เพราะว่า แต่ผมก็ไม่เคยลองนะ
ครับ
แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะได้เพราะว่าน่าจะได้ก็คือ พญาเปาเลศกับสมเด็จโตเท่านั้นที่ผมเชื่อว่าท่านรักษาได้
ครับ
เพราะว่าไม่ต้องมากดูแต่สมเด็จเราก็แล้วกันถ้าของท่านโอ้โห10 ล้าน20 ล้าน100 ล้าน เพราะอะไร ก็เพราะพุทธคุณอ่ะถูกไหม
ครับ
ถ้าไม่มีพุทธคุณใครจะเช่าอ่ะ
ครับ
ถูกไหมใครจะซื้อตั้งเป็น100 ล้านเห็นบอกเดี๋ยวนี้องค์นึงถ้าแท้ๆเป็น100 ล้านแล้วมันแท้แบบไหนอ่ะ
แท้แท้องค์ละ100 ล้านแท้แบบไหน แท้แบบเขาหรือแท้แบบเรา หรือแท้
จริงๆแล้วสมเด็จโตเนี่ย สร้างพระไว้ตั้ง100 กว่าพิมพ์
ครับ
แต่พวกเซียนมัน กำหนดแค่7 พิมพ์ให้มันน้อยเพื่อจะได้ขายได้ราคาแพง
ครับ
เท่านั้นเองแต่จริงๆองค์อื่นที่ท่านทำมันก็ใช่หมดอ่ะ
เหมือนกับเราผลิตสินค้าทั่วไป ถ้าผลิตเยอะ ถูก ถ้าผลิตน้อยแพง
แพง
หายาก
หายาก ก็ที่มันบอกพยายามบอกหายากเนี่ย
มันจะบอกหายาก
ทุกอย่าง
ครับ
ถ้าบอกหายากเนี่ยคือแพงแล้ว
ครับ
มันกำหนดมาแล้วแพง
ครับ
แต่หลวงพ่อคูณเนี่ยมันก็เล่นแค่ปี17 19เนี่ย12 3 รุ่นมีตั้ง
อืม
3,000 กว่ารุ่นนั่นแค่3 รุ่น
มีตั้ง3,000 กว่ารุ่น
เอ้า
3-4,000 รุ่น
โว้หลวงปู่
เล่นแค่สามไม่กี่รุ่น มันก็แพงทั้งที่หลวงพ่อคูณปลูกเสกไว้ทุกรุ่น
ใช่แต่มันเล่าอย่างนั้น
ครับ
อ่ะ
เฮ้ยถ้าทางพ่อคูณถามเอ้ยหลวงพ่อท่านเสกยังไงไม่เท่ากันเนี่ย
คือพวกนี้มันกำหนดอย่างนี้ไง พวกมันประชุมกันแล้วจะกำหนดแบบไหน มันจะมีกลุ่มแก๊งที่จะตั้ง เขาเรียกกำหนดพระ
อืม
ว่าพระพิมพ์ไหนเราจะเล่นแบบไหน มันจะเชียร์กันยังไง
อ่า
มันจะเอาแพงขนาดไหน
อ่า
ในเมื่อคนอื่นไม่มีมีแต่พวกมัน
อ่า
มันจะขายเท่าไหร่ก็ได้ถูกไหม
อาจารย์มีเนี่ยอาจารย์จะขายเท่าไหร่ก็ได้ดิ
มันแล้วแต่ คือ ผมไม่ใช่คนขายพระ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าขายเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยมันไม่ใช่
ครับไม่ใช่กับอาจารย์
กับผมเพราะว่าผมนี่มัน ไม่ได้ เราไม่ได้ตั้งตัวขายพระ
ครับ
เพียงแต่ให้ดูว่าเราได้มาอย่างนี้นะ
ครับ
เราสะสมมาแบบนี้ถ้าคุณเจอคุณก็ไปหาซะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่ง ว่าจะขายพระไม่ใช่
ครับ
เพราะนั้น ใครดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่เขา
ครับ
ใช่ไหม มันห้ามกันไม่ได้แล้วก็สั่งกันไม่ได้ มันแล้วแต่ใครเชื่อไม่เชื่อ ถ้าคุณดูไว้ เป็นวาสนาของคุณ ก็เกิดไปเจอมันก็ดี
ครับถ้าเป็นวาสนาเกิดไปหาเจอไม่ว่าจะพระไหนถ้าเรารู้ว่าอันนี้เป็นของแท้ก็บูชาไว้
ดี มันก็ดี บูชาไว้ในราคา
ไอเซียนที่เกเกตีเกตีเกนี่อาจจะแท้ก็ได้ อาจารย์เคยตีพระใครเกไหม
ไม่เคยเพราะส่วนใหญ่แล้ว
ก็
เราไม่ทันน่ะ
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าไอ้ของที่เรามีแล้ว มาให้เราดูมันไม่เหมือนเราก็ไม่ผมไม่เคยเห็นนะครับ
จะบอกว่าผมไม่เคยเห็น
ผมไม่เคยเห็นนะครับรุ่นนี้ผมไม่มีครับ
แค่นั้น สำหรับคลิปพระกิ่งรักษาโรคกับอาจารย์สุรพลสารไม้สักแค่นี้ครับสวัสดีครับ